เพื่อจะนำไปบำรุงปรับปรุงดิน ไปทำบุญทำกุศล ไปดูแลแผ่นดิน แล้วก็เราใช้ จาวปลวกเนี่ยพอไปหมักเสร็จปั๊บเนี่ย เราสามารถเอาน้ำจาวปลวกที่เราหมักได้7 วันเนี่ย ไปขยายต่อได้อีก
อืม
ขยายจนที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะ
ครับโดยที่ไม่ต้องมาขุดบ่อยๆปลายข้าวข้าวสาร
ไม่ต้องมาขุดบ่อยๆปลายข้าว ปลายข้าวสาร ธรรมดานี่แหละครับ
ไม่ต้องของดีนะครับเอาแบบหยาบๆเลยก็ได้
เนี่ย
นี่คือถัง
ตรงนี้คือถังนะครับ ความจุคือ180 ลิตร นะครับ180 ลิตร ที่ผมจะใช้ทำน้ำเปล่าธรรมดานะครับเราเติมน้ำนะให้เหลือสักประมาณฝ่ามือเพื่อให้เขามีอากาศ
และ อันนี้คือน้ำเปล่า น้ำธรรมดาธรรมดา
ในการที่จะหายใจนะครับแล้วเราจะไปเติมเต็ม ถ้าเติมเต็มปุ๊บเนี่ยก็จะล้น ทีก็จะไหลล้นแต่ถามว่ามีผลดีไหมไหลล้นลบมี เห็ดก็จะขึ้น
อืมครับ
นี่ เห็ดก็จะขึ้นนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิธี กรรมวิธีในการทำน้ำหมักจาวปลวกนะครับ
ครับ
อันดับแรกเนี่ยเราก็ ใส่ข้าวไปก่อนนะครับ ข้าวก็กะประมาณนะครับ คืออย่างที่ผมบอกครับ หลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ได้พิถีพิถันในเรื่องสูตร นะครับ ไม่ต้องมาชั่ง ไม่ต้องมาโอ๊ย
ครับ
ไอ้นั่นเท่าไรนี่เท่าไรเท่าที่ผมเคยมาบรรยาย
ครับ
ก็จะถามไอ้นั่นสัดส่วนเท่าไรอันเนี้ยบอกได้เลยว่าหลักกสิกรรมธรรมชาติเขาให้ทำให้ง่าย
ครับ
กะปริมาณเอา ซึ่งไม่มีผิดไม่ถูกครับ
นี่เทลงไปแบบนี้นะครับ
เทลงไป สัก
ง่ายๆ
เทลงไป
แล้วก็
แล้วก็จับปลวก
จาวปลวก
เนี่ย ใส่ไปเลยครับ
บีบีบีหย่อนลงไป
หย่อนลงไป เนี่ยพอแล้วนะ เสร็จเรียบร้อย
แค่นี้
แค่นี้